โผครม.เศรษฐาหนึ่งเนี่ยมาแรงนะครับ พลเอกณัฐพล รัฐมนตรีว่าการกลาโหมนะครับสุดาวรรณรัฐมนตรีท่องเที่ยวก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าตอนนี้นะครับโผครม.ของนะครับครม.เศรษฐาหนึ่งเนี่ยยังไม่นิ่งนะครับยังไม่นิ่งนะครับยังมีการออกมานะครับยังมีข้อมูลออกมาต่างๆนานาซึ่งแน่นอนครับการที่ คุณเศรษฐาเนี่ยเข้าไปพบกับนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยมีอะไรหรือเปล่ามีเงื่อนไขอะไรหรือเปล่าหรือมีคนบางคนตั้งสังเกตว่าวันนี้การที่พลเอกประยุทธ์นะครับจะออกไปเนี่ยแล้วให้นะครับทางพรรคเพื่อไทยขึ้นมาเป็นรัฐบาลคุณเศรษฐาทวีสินเนี่ยนะครับขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยมีการวางแผนเพื่อจะลงจากหลังเสือเพื่อไม่ให้โดนเสือกัดหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นคำถามที่สังคมกำลังตั้งคำถามเอาไว้อยู่นะครับซึ่งแน่นอนครับเรื่องนี้ก็คงต้องติดตามกันต่อไปและโผครม.ที่สำคัญก็คือว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ยนะครับ มันคือ เรียกว่าตำแหน่งสำคัญทางความมั่นคงเลยนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าถ้าตามข่าวที่ออกมานะครับคุณเศรษฐาทวีสินนั่งนายกรัฐมนตรีและนั่งควบกระทรวงการคลังซึ่งแน่นอนครับจะผลักดันนโยบายต่างๆไม่ว่าจะเป็นเงินดิจิตอล 10,000 บาทนะครับแล้วก็ปริญญา 25,000 ค่าแรงขั้นต่ำ600 ในปี 2570 อันนี้ก็ว่ากันไปนะครับแต่ที่แน่ๆโผครม.ตรงนี้ต้องจับตาดูว่าสุดท้ายแล้วโผครม.จะเป็นยังไงนะครับโผครม.เศรษฐาหนึ่งเนี่ยมาแรงพลเอกณัฐพลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและก็สุดาวรรณเนี่ยรัฐมนตรีว่าการท่องเที่ยว โผครม.เศรษฐาหนึ่งงวดเข้ามานะครับมาแรงบิ๊กเล็กนะครับพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์อดีตเลขาสมช.สนิทบิ๊กตู่ก็คือสนิทกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับสำหรับคนนี้นั่งกระทรวงกลาโหมนะครับนางสาวสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศลรัฐมนตรีการท่องเที่ยวและกีฬาส่วนสุทินคลังแสงไปเป็นรัฐมนตรีศึกษาธิการเมื่อวันที่ 25 สิงหาคม เมื่อวันที่ 25 สิงหาคม ยิ่งเข้าใกล้กำหนดวันส่งโผรายชื่อครม.เศรษฐาหนึ่งการจัดตั้งรัฐบาลก็ยิ่งร้อนแรงผู้สื่อข่าวรายงานว่าล่าสุดสำหรับการจัดวางตัวบุคคลเพื่อให้มาดำรงตำแหน่งนะครับ คณะรัฐมนตรีหรือว่าครม.ในรัฐบาลเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทย ตำแหน่งสำคัญคุมด้านความมั่นคงในตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมมีชื่อบิ๊กเล็กพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์นะครับอดีตเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือสมช.นะครับ เป็นนะครับโควต้าคนนอกของพรรคเพื่อไทยโดยรายชื่อนี้ปรากฏขึ้นเมื่อวันที่ 23 สิงหาคม 256 ที่ผ่านมาก่อนจะกลับมาแรงขึ้นอีกครั้งนะครับหลังจากที่2นายกรัฐมนตรีพบกันเมื่อวันที่ 24 สิงหาคมที่ผ่านมาสำหรับบิ๊กเล็กนะครับพลเอกณัฐพลมีความใกล้ชิดกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและเคยนั่งเลขานะครับที่การสมช.ช่วงปี 2563 และยังเป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีรวมทั้งเป็นผู้อำนวยการศูนย์บูรณาการแก้ไขสถานการณ์โควิด -19 ในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้หรือที่เรียกว่าสบค.ส่วนหน้า รวมทั้งสมัยยังรับราชการอยู่ที่กองทัพบกเนี่ยนะครับขณะเดียวกันบิ๊กเล็กยังเป็นเตรียมทหารรุ่นที่ 20 นะครับรุ่นเดียวกับพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์อดีตผบ.ทบ.ที่โตคู่กันในกองทัพบกขณะที่ในส่วนของนายสุทินคลังแสงสสบัญชีรายชื่อของพรรคเพื่อไทยซึ่งก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวว่าจะนั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนั้นล่าสุดมีข่าวออกมาว่าจะไปนั่งกระทรวงอื่นแทนที่จะมาแรงอาจไปนั่งกระทรวงนะครับศึกษาธิการตามที่ได้นำเสนอข่าวไปก่อนหน้านี้แล้ว ขณะที่ตำแหน่งรัฐมนตรีการท่องเที่ยวและกีฬาชื่อที่มาแรงก็คือเป็นนางสาวสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศลนะครับลูกสาวนายวีรศักดิ์สสบัญชีรายชื่อของพรรคเพื่อไทยซึ่งโควต้าของนายวีรศักดิ์หวังสุภกิจโกศลแกนนำพรรคเพื่อไทยที่มีผลงานโดดเด่นนะครับฝ่าสสนครราชสีมาที่มีผลงานตามเป้าผลักดันให้ขึ้นดำรงตำแหน่งตามข่าวโผครม.นิดหนึ่งนะครับนิ่งนะครับชนน่านนะครับสาธารณสุขอนุทินมหาดไทยสุริยะนะครับคมนาคมที่เสนอเมื่อวานนะครับที่ผ่านมา 24 สิงหาคม ชื่อนางสาวสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศลยิ่งเป็นที่น่าจับตามากขึ้นเมื่อวันที่ 25 สิงหาคมปรากฏตัวร่วมคณะทำงานด้านการท่องเที่ยวร่วมกับนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยนายแพทย์พรหมินทร์เลิศสุริยเดชประธานคณะทำงานด้านนโยบายของพรรคเพื่อไทยนายจักรพงษ์แสงมณีนะครับคณะทำงานด้านการท่องเที่ยวนายคณาพจน์นะครับโจมฤทธิ์นะครับคณะทำงานด้านการท่องเที่ยวที่สนามบินสุวรรณภูมิเพื่อทำงานแก้ปัญหาการท่องเที่ยวด้วยนะครับอันนี้ก็คือเป็นข้อมูลที่ออกมาจากนักข่าวที่มีการแต่ก็อย่างที่บอกว่ามันยังเป็นข่าวอยู่นะครับแต่ว่าก็อย่างที่บอกว่าครม.เนี่ยมันยังไม่นิ่งมันยังไม่ชัดเจนก็ต้องรอนะครับความชัดเจนว่าสุดท้ายแล้วใครจะได้นั่งตำแหน่งใดแต่แน่นอนครับว่าการ เขาเรียกว่า รัฐบาลชุดนี้ของพรรคเพื่อไทยและคนเศรษฐาเป็นทวีสินเนี่ยเป็นรัฐบาลเพื่อผลประโยชน์นะครับเป็นรัฐบาลเพื่อผลประโยชน์ตกลงผลประโยชน์กันให้ลงตัวนะครับเป็นรัฐบาลที่บอกว่ารัฐบาลสลายขั้วรัฐบาลพิเศษนะครับแต่คำถามคือรัฐบาลเนี้ยมันเกิดประโยชน์ต่อประชาชนหรือเปล่าเพราะประชาชนรู้สึกว่ารัฐบาลเนี้ยรัฐบาลเพื่อแบ่งผลประโยชน์กันเท่านั้นก็ต้องรอติดตามนะครับว่าครม.ชุดนี้จะเป็นยังไงมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ